นไปเดี๋ยวป้าพาไปเดินเล่นปะเปียกเปียกเบียกเดินเล่นเปียกเปียกวันนี้ใส่ชุดหล่อไหนใครหล่อนะพี่เจนใครหล่อยกมือหน่อยอ่าแปลว่าจมน้ำเลยเดินสาวจมน้ำเลยไม่มีไม่มีใครหยิบให้แล้วมันไม่มีใครหยิบให้เลยเดินสาวจมน้ำเลยทำไงอ่ะเดินสาวจมน้ำแล้ว ไม่ได้น้ำแหวะน้ำแวะน้ำแหวะน้ำแหวะแหวะแวะแวะน้ำแวะนปะปะป้าพาไปเดินเล่นป่ะ้าพาไปเดินเล่นป้าพาไปเดินเล่นพาอะทิ้งก็ทิ้งเลยเออไม่เอาแล้วบ๊ายบายนนเสาร์บ๊ายบายนนเสาร์บ๊ายบายนเสาร์บ๊ายบายไมบายในเสาร์เร็วบ๊ายบายให้น้องหนเอาให้น้องหนแน่นเดี๋ยวแน่นเอาให้เดี๋ยวแน่นเอาให้เดี๋ยวแน่นเอาดินเสาร์ให้แล้วมันไปไกลแล้วแน่นเดี๋ยวแน่นเอาเดนเสาร์แน่นเก่งจังเลยแน่นเก่งจังเลย นี่คือนี่คือรูปของมาริสแหละค่ะรูกของรีสครับนี่ลูกของรีสกำลังเล่นของเล่นโยนของเล่นลงน้ําแล้วไม่ยอมเก็บจุ๊บป๊าป๊าก่อนแล้วเดี๋ยวให้นาโนซอนให้ขอบคุณแนนก่อนขอบคุณแนนก่อนขอบคุณครับจุ๊บป๊าป๊าก่อนจุ๊บป๊าป๊าจุ๊บป๊าป๊าจุ๊บปปาโอ้เจ๋งจังเลยให้เดินโนซอนให้เดินโนซอนขอบคุณครับอย่าโยนนะป๊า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 